มีของท่านเลยก็มี choice ให้เลือกก็มีส่วนลดเพิ่มนะคะแต่ว่าเราจะใส่ให้เพราะเราเหมือนกันลำดับนะคะตรงนี้อันแรก concept ของเราก็คือว่า
อ๋อห้องตัวอย่างห้องตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ตัวอย่าง
ว้าว มีไฟ เท่าไหร่นะคะ สามสิบล้านเลยเหรอพี่
น่าจะมันเหมือนกับเช่าอะเนาะ
อืมใช่เช่า ว้าว เราจะได้มีเป้าหมายในชีวิตในการทำงานเป็นหมอไหมคะ
เอาสักเอาสักสองสามห้องติดต่อกัน
ห้องเดียวก็พอพี่ทำงานหยอดกระปุกเก็บเงินแล้วก็มาอยู่ในบ้านปลายชีวิต
มันมันหดหู่ยังไงก็ไม่รู้ฟังเขาพูดแล้ว
อย่างน้อย
ทำไมเหรอ
เหมือนกับอยู่แบบบ้านปลายเหมือนกับเหมาะกับคนที่แบบไม่มีลูกหลานดูแลไม่มีภาระอยู่คนเดียวสองผัว
หดหู่ว่า
อืม
เมีย
อินดี้ไงพี่เหมาะกับคนอินดี้อ่า
อย่างนี้
มีลูกหลานลูกหลานก็ไม่ดูเราอยู่ดี
อ่ะถูกถูกถูก
ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นแหละ
ไว้ แต่นี่
อันนี้พูดถึงตัวเองใช่ไหมพูดถึงคุณเลยใช่ไหม พูดถึงคุณใช่ไหม
ไม่ดูลูกหลานตอนตอนนี้ตอนตอนแก่มาเขาก็ไม่ดูเราเออทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นแหละอย่าโทษเด็ก
อ๋อ ว้า ว อือหือ
เงียบเลย
หรูหราม้าเฮามากเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เออ ห้องนี้
เหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลยนะคะเนี่ย
สุขค่ะณโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนท่านแรกบริเวณด้านหน้าจอเพื่อเปิด Magical Screen ได้เลยค่ะขออนุญาตเรียน
คุณหมอดาวลุยเลยครับ
นี่นี่ไม่เป็นไรค่ะ
เชิญค่ะ
เอาเอา
สามารถวางมือเหนือหน้าจอโดยที่ไม่ต้องสัมผัสสามวินาทีได้เลยนะคะ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วางมือได้เลยค่ะ เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามารอชมซีนแรกกัน Flora and Butterfly Garden ค่ะพืชพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆ ที่จะปลูกภายในโครงการของเราก็จะแปรเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ ดอกไม้ที่เบ่งบานก็จะมีผีเสื้อเข้ามาอยู่ในผืนป่าโดยอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ และสำหรับซีนถัดไปซีนที่สองขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ในโครงการที่มีความยาวกว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตรรายล้อมไปด้วยธรรมชาติและสัตว์นานาชนิดนะคะ และนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ทำให้เราได้เดินผ่านป่าที่สูงในระดับยอดไม้เพื่อให้ท่านได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าที่เคย ซึ่งการผจญภัยของเรานะคะจะค่อยๆเริ่มต้นตามลำดับชั้นไปไปเรื่อยๆตามที่ Highway Canopy Walk นั่นเองค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ดูตามนี้ใช่ไหมครับ มีเงินตั้งพันล้านยังมาอยู่
ไม่ต้องพันล้านนะ
ไม่ติดต่อมาเลย
อ่ะจริงเหรอ
เอาแอร์คืนสิ
แห่งที่กระจายอยู่รอบๆตัวป่านี้ด้วยค่ะและสำหรับซีนนี้นะคะถ้าเรามองลงไปทางด้านล่างของ Canopy Walk นะคะ ก็จะเห็นความสวยงามเช่นกัน
อะไรอ่ะอวตาร อวตาร อวตารเราเขียวยัง
เราเขียวยัง
ยังยังเรายังไม่เขียวพี่
ยังยังยังเรายังไม่ตัวเขียวพี่
ยังไม่เขียว
แต่สักพักไม่แน่
สักพักไม่แน่
ยังยังเขายังเขา
แน่นอน
ยังยัง ยังกับเขาไม่คุมมัน
นี่เรามาดูงานอาร์ตนะมันไม่ใช่แบบมา property นะไม่ใช่
ใช่ไหมพี่เหมือนเอาไอ้ดอก ไอ้ดอกกำลังจะมาถูกถูกถูกพี่เหมือนมาดูเอวาซ่า เหมือนมาเชียงใหม่อะไรอะพวก festival อะเนาะ
อะไรประมาณนั้นนะเออ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้อง People ให้กับโครงการของเราค่ะ และยังนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาหล่อรวมกับสถาปัตยกรรมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ เราสามารถเห็นผลงานที่โดดเด่นของ Foster and Partner ได้ที่ Station ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมที่ยั่งยืนของ เอ็ม คิว ดี ซี ค่ะ ซึ่งทาง Rich Organization เข้ามาร่วมออกแบบ และเลือกสรรวัสดุอุปกรณ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะรวม
Engineering Network นะคะ ท่านนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวางระบบอาคารค่ะ ซึ่งได้นำระบบแอร์ที่เรียกว่า District Cooling System มาใช้ในโครงการของเรานะคะ ซึ่งเป็นระบบท่อน้ำเย็น ที่เราจะมีอาคารที่เรียกว่าอาคารทับหรือว่า Central Utility Plant ในการผลิตน้ำเย็น แล้วก็ปล่อยผ่านตัวอุโมงค์ใต้ดินนะคะ เข้าสู่อาคารต่างๆในโครงการของเราค่ะทำให้
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มนุษยชาติได้อาศัยอยู่อย่างกลมเกลียวท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสงบ เหล่ารากไม้ต่างงอกงามเคล้าแสงอาทิตย์ ชีวิตทุกหนแห่งล้วนอุดมสมบูรณ์ภายในท้องฟ้ากว้าง ลำธารใสดั่งแก้วเจียระไน ผืนป่าลึก และมหาสมุทรอันบริสุทธิ์
อย่างเงี้ยแบบเออ
อืม ก็ทำเวอร์วัง
อืม <laughs> ประมาณ
ขนาดมีออฟฟิศขาย
อืม
ทำขนาดนี้